มาเด้อพี่น้อง นี่คือเป็นประติมากรรมนะครับผม นะครับ ประติมากรรมเด้อพี่น้องเด้อนี่ เห็นบ่นี่รูปปั้นงามๆพี่น้อง โอ้ยเนาะ เบิ่ง โอ้แกะสลักไม้เห็นบ่พี่น้องอย่างงามเลยเด้อนี่ มาลายู แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณบัดนี้พี่น้อง ท้าวเวสสุวรรณยักษาเนาะ โอ้มีระฆังพร้อม เบิ่งน่ะโอ้เราเฮ็ดสวยงามอีหลีพี่น้อง นี่เบิ่งโอ้เนาะ ป๊าดโธ่ ลวดลายประติมากรรมเลางามแรง พู้นน่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ย ข้อยอยู่หม้องใดล่ะนี่ งามแรงงามแรงเบิ่ง โอ้เนาะประติมากรรม โอ้ ยอด สุดยอดเลยพี่น้อง อืมโอ้แกะสลักอันนี้เป็นไม้เดะนี่ พี่น้องเอ๋ย อืมไป เดี๋ยวข้อยพาไป หาเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ พู้นน่ะอืม ปั้นงามอันนี้เป็น ปั้น แม่นางรีดผมตัวนี้ เนาะ นี่ อืม อืมพื้นที่ดีดีพี่น้องเอ๋ย สวยงาม แล้วก็มีอันนี้พร้อม พญานาค นาคปกดึง ป๊าดสวยสวยสวยแรงพี่น้องเบิ่ง เบิ่งประติมากรรม นี่นี่นี่ เห็นบ่งามบ่พี่น้องงามบ่ เจ้าเห็นหยังบ่นี่โอ้ย สุดยอด ต้นไม้นี่พันปีเลยนี่ นี่ มีทั้งงูเห่าพร้อม เห็นบ่นี่ ป๊าดต้นไม้พันปี อันนี้มันต้นกระบอกเอ๊ยต้นกระบกหรือว่าต้นหยังน้ออันนี้อันนี้เทวดาเดะนี่ เห็นบ่นี่เลากะพริบตาใส่แล้ว นี่ โอ้หลายอย่าง สวยสวย สวยแรงจ๊ะเอ๋มีไผอยู่บ่น้อเนี่ยโอ้ มาหาเบิ่งพญานาคตัวเป็นเป็นเดะนี่ อืมลวดลายสวย สวยแรงพี่น้องเอ้ยนี่มุด มุดแล้วมุดอีกข้อยก็ได้โอ๊ย นี่ เห็นบ่นี่ พู้นน่ะ โอ้ พี่น้องเอ้ย บ่ต้องสืบเลย นี่ มีอันฮอดศาลพร้อม ป๊าด นี่ อันนี้ก็สิเป็นต้นอันนี้เดะนี่ ต้นอัน เข้าใจแล้วต้นนั้น ต้นอิหยังน้า ลืมชื่อแล้ว ต้นนางตะเคียนเนาะ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย งามงามเลย โอ้ ไป ไปไปไปมาเบิ่งเนื้อ โอ้ ประติมากรรมประติมากรเพิ่นน่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ นี่ รูปปั้นสวยแรง โอ้ย สุดยอดพี่น้องเอ้ย เบิ่งสวยสวย นี่นะ